วันนี้อากาศร้อน อาบน้ำให้มูมูก่อน มูมูชอบเล่นน้ำ อากาศจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพี่น้อง เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เนี่ยร้อนมา 3 วันแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มหนาวอีกแล้ว มูมูก็ร้อนเลย ขนเยอะแยะเนาะ ว้าวุ่นเลยไหมมูมู ร้อนเลย นี่อาบน้ำให้เลย อาบน้ำให้มูมูสบายใจเลย ชอบ นี่ ส่วนนั่งให้อาบอย่างสบายใจเลย ชอบน้ำ ชอบความเย็น มูมูชอบเย็นนะ ลุงแดงยุ่งๆ ไม่มีเวลาอาบน้ำให้มูมูเลย ไม่ได้ว่างพี่น้อง ไม่ได้ว่างหรอก แต่ว่าพอมีเวลามาอาบน้ำให้มูมูเนาะ วันนี้ลุงแดงไปไหนมูมู ลุงแดงไปเก็บเห็ดรอบที่ 7 เนาะ เดี๋ยวรอดูว่าลุงแดงกลับมาจะได้เห็ดมาฝากมูมูไหม อาบน้ำต่อไป โอ้ย เย็นดีมูมูนี่ ดูสิ นี่เดี๋ยวเอาแชมพูมาสระให้ด้วยนะมูมูเนาะ ไม่มีเวลา โอ้ย กว่าจะอาบเสร็จนี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่ นี่นะจ้า อาบน้ำให้น้องมูมูเนาะ มูมูชอบเล่นน้ำ มาอาบน้ำกับมูมูจ้า